ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์หน่อยนะ วันนี้เรามารับชมนะครับเป็นพระเหรียญนะเหรียญนี้แท้ดูง่ายนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อวิเชียรนะวัดโนนแปะนะครับเหรียญนี้จะสร้างปี35นะราวปี2535นะครับ เกิดสภาพแบบผิวยิ่งๆเดิมๆเลยมีความเก่าให้เราดู มีธรรมชาตินะ นี่นะครับ เห็นไหม ความเดิมความแห้งนะครับการลุดล้นของลมดำต่างๆล้วนเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทั้งหมดนะ เอาเพื่อนเราตีกล้องให้มาเพื่อนดูดิตัวหนังสือเนี่ยเขาขึ้นลึกนะเห็นไหมเป็นชั้นเป็นแท่ง ดวงตาหลวงพ่อเห็นไหมครับเป็นเม็ด ลึกคมชัดเลย ข้างขวาเราซ้ายมือหลวงพ่อเห็นไหมดวงตาซ้าย เป็นเม็ดเลยนะเห็นไหมครับ จุดนี้เม็ดไข่ปลารอบๆเหรียญต่างๆนะก็ขึ้นดีเห็นไหม นี่ครับก็ขึ้นเป็นเม็ดทั้งหมดเห็นไหมครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างเงี้ยดูง่ายนะ เห็นไหมครับ แล้วเพื่อนๆดูบริเวณผิวเหรียญเนี่ยก็จะมีความแห้งเดิมนะ ก็จะมีพวกคราบฝุ่นต่างๆนะครับแห้งๆ แล้วก็ตรงส่วนยื่นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดดูเหมือนกันว่าทำผิวไม่ทำผิวก็ดูนี่ก็ได้นะครับ เช่นบริเวณริ้วจีวรต่างๆที่เป็นกีบเป็นสันขึ้นมาตรงจมูกหลวงพ่อ ถ้า มีความ สึกไปแล้วเนี่ยหรือว่าเห็นเนื้อทองแดงแล้วเนี่ย โอกาสทำผิวก็จะน้อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการดูเหมือนกัน เพราะว่าส่วนมากเนี่ยผาที่ถ้าสึกไปแล้วเนี่ยจุดที่เราต้องกระทบมากที่สุดเช่นส่วนที่ยืนที่สุดคือจมูกเห็นไหมโหนกแก้มต่างๆอะไรพวกนี้ ก็จะเห็นเนื้อทองแดงนะครับ เห็นไหม ส่วนลึกด้านในเห็นไหมเช่นดวงตาเห็นไหมยังดำอยู่เพราะอยู่ในส่วนลึกนะครับ ก็ยังไม่โดนกระทบอะไรมากเห็นไหมตรงนี้ก็จะเป็นจุดในการดูนะ ว่าทำผิวมาหรือเปล่าเดิมไหมอะไรพวกนี้ตรงนี้จุดดูได้นะครับ เราพลิกเหรียญมาเนี่ยเราก็ ดูหน้าไปแล้วดูหลังต่อหลังเป็นยังไงหลังก็สัมพันธ์กับด้านหน้านะครับเป็นจุดๆๆอย่างเงี้ยธรรมชาติดูง่ายเลยนะนะครับ ผิวแห้งๆเดิมๆนะ นี่ครับ ก็จะเห็นนะครับว่าสัมพันธ์กับด้านหน้าเลย เช่นด้านหน้ามีคราบสนิมเขียวลักษณะอย่างไรขาวๆแบบนี้ฝุ่นๆอะไรพวกเนี้ย ด้านหลังก็สัมพันธ์กันแบบนี้โอกาสแท้ก็เยอะเลยเพราะว่ามีความสอดคล้องกัน นะครับ ความแห้งเดิม แบบนี้ ตัวหนังสือที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่บี้แบนนะครับแต่เป็นวิวัฒนาการของพระยุควันปี3กว่านะ ลักษณะตัวหนังสือที่เป็นลักษณะนี้นะครับ นะไม่ใช่ว่าบี้แบนแล้วจะเก๋ทั้งหมดก็ไม่ใช่เราก็ต้องดูเป็นยุคๆไปว่า ยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ย การแกะตัวหนังสือเป็นอย่างไรยุคปัจจุบันกับยุคเก่าก็แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดแยกเหมือนกันถึงไม่มีพศเราก็คะเนอายุพระคร่าวๆได้นะครับ นี่นะ หูปิ้นเล็กน้อยนะครับการเจาะหรือหูต่างๆ พอเราแบบไม่ตีกล้องเราพลิกดูนะเพื่อนๆเนี่ยมันผิวตึงนะ นะครับ นี่ครับ มาด้านหน้าด้านหลังตึงเหมือนกันหมดสำหรับผิวหลังเหรียญนะครับ โอเคเพื่อนสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับ